วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ เรื่องอาหารหลัก 5 หมู่นะคะ อาหารหลัก 5 หมู่ เราควรรู้เด็กๆจ้า พร้อมแล้วฉันมาฟัง พร้อมแล้วฉันมาฟัง จดและจำอาหารหลัก 5 หมู่ หนึ่งนั้นคือโปรตีนเนื้อนมไข่ถั่ว เธอรู้ไหม สองคาร์โบไฮเดรต สองคาร์โบไฮเดรต แป้งข้าวน้ำตาล นั้นให้พลังงาน สามคือวิตามินพืชผักต่างๆ นั้นมีมากมาย สี่นั้นคือเกลือแร่ สี่นั้นคือเกลือแร่ ผลไม้หลายหลากช่วยให้ชื่นใจ ห้านั้นคือไขมันจากพืชและสัตว์ช่วยให้อุ่นกาย ฟังแล้วจำให้ขึ้นใจ ฟังแล้วจำให้ขึ้นใจ เด็กๆควรไปทานให้ครบ 5 หมู่
เอาละค่ะ วันนี้มีเกมการศึกษามาแนะนำ เกมนี้มีชื่อว่าเกมจัดหมวดหมู่อาหารหลัก 5 หมู่ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ วิธีการเล่นเกมนี้ให้เลือกหยิบบัตรภาพ แล้วนำมาใส่กล่องตามหมวดหมู่อาหารให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แยกหมวดหมู่อาหารเสร็จสิ้นแล้ว ก็ถือว่าเป็นอันจบเกมการศึกษาเกมนี้นะคะ